Play นี้เป็น play ที่คริสพอลกำลังเรียกขอสกรีนจากเอตัน ในขณะที่ผู้เล่นต่างๆของ Bucks เนี่ยพยายามโฟกัสไปที่ผู้เล่นทั้งสองคนนี้ แต่พวกเขากลับไม่รู้เลยว่าทีมของตัวเองถูกเคลียร์ทางเพื่อให้เกิด play สวยๆขึ้น หลังจากที่เอตันสกรีนให้กับคริสพอลแล้ว ทีมของ Milwaukee Bucks พยายามที่จะจับคริสพอลเพื่อไม่ให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสเล่นยิง 3 แต้ม หรือแม้แต่จะ drive เข้ามาเล่น 2 แต้ม แต่พวกเขากลับไม่ทันสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้น นั่นคือระยะทางระหว่างแป้นกับเอตันที่มันช่างโล่งเสียเหลือเกิน และมันก็เกิด play สวยๆ แบบนี้ขึ้นครับ หรือแม้แต่จะเป็น play นี้เองที่คริสพอลก็เรียกสกรีนจากเอตันเช่นกัน แต่แล้วเนี่ยสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ เมื่อทีม Milwaukee Bucks พยายามจะสลับตัวประกบ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่ทันได้คาดคิดนั่นก็คือ ความสูงของเอตันมันได้เปรียบเสียเหลือเกินเวลาเจอกับทักเกอร์ และแน่นอนครับว่ามันก็เป็นแต้มไปแบบง่ายๆ หรือจะเป็นเกมเร็วที่คริสพอลกำลังเลี้ยงลูกมา เรียกขอสกรีนจากเอตัน ก่อนที่เอตันจะสกรีนและหมุนตัวกลับไป ในขณะเดียวกันเองเนี่ยคริสพอลก็เลี้ยงกินเข้าไปในแป้น และสร้างพื้นที่ว่างเพียงเล็กน้อย แต่มันก็สามารถ Impact และทำให้เอตันเนี่ยขึ้นทำแต้มด้วยลูก alley-oop สวยๆ ง่ายๆ แบบนี้ได้เหมือนกันครับ ดูเหมือนว่า play ทั้งหมดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากคริสพอลประสานงานร่วมกับเอตัน ซึ่งมันดูเป็นการประสานงานที่สวยงามเอามากๆเลยครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Serious Tactics อีกแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ย ผมขอโฆษณานิดนึงแล้วกันนะครับ เอาตัดเข้าโฆษณา
ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบในวงการบาสเกตบอลเนี่ย โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นสายดูจริงจัง ชื่นชอบการวิเคราะห์ หลายท่านเนี่ยอาจจะเคยได้ยินชื่อช่องเหล่านี้กันมาบ้างครับ Double Clutch Basketball Six Man NBA และ SeriousBasket และในวันนี้เราขอเสนอประสบการณ์การรับชมที่ดีกว่า ที่จะพาทุกท่านไปรับชมรายการวิเคราะห์สุดบ้าดีเดือด ที่เกิดจากการนำพิธีกรทั้ง 3 ช่องมารวมตัวกันภายใต้ชื่อ Hoops Breakdown ครับ รายการวิเคราะห์บาส NBA เลือดใหม่ไฟแรง แล้วเจอกันตั้งแต่ NBA Finals เป็นต้นไปครับ
ก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ ในคลิปวันนี้เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของผมที่พูดใน live ของช่อง Hoops Breakdown นะครับ ช่องที่เกิดจากการรวมตัวของ 3 แอดมิน ไม่ว่าจะเป็น Double Clutch Basketball Six Man NBA แล้วก็เพจของเราครับ SeriousBasket ยังไงเนี่ย live ครั้งแรกของเราเนี่ยก็ได้ผ่านไปแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปฟัง ยังไม่ได้ไปกดไลค์กดติดตามช่องนั้นเนี่ยเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับ โอเค ถ้าเข้าใจกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มหัวข้อกันในคลิปวันนี้เลยดีกว่านะครับ นั่นคือเรื่องของแผนการที่ซันใช้กับ Bucks ในเกมแรกเนี่ยจริงๆแล้วมันยังใช้ได้จริงๆหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแผนการที่ดีจริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปฟังกันครับ ก็ต้องขอชมนะครับว่าในเกมแรกเนี่ยทีมของซันทำได้ดีเอามากๆในการเจอกับ Bucks ปัจจัยแรกของเกมในวันนี้ที่ไม่พูดถึงเลยก็คงไม่ได้ นั่นก็คือเรื่องของการที่มีเอตันอยู่ในทีมของซันทำให้พวกเขาเนี่ยได้เปรียบอย่างมากเลยนะครับ เอตันเป็นคนหนึ่งที่ยืนตำแหน่งในเกมบุกได้ดีกว่า big man หลายต่อหลายคนในรอบเพย์ออฟที่ผ่านมา ก็อย่างที่ผมได้บอกไปในคลิปเก่าๆนั่นแหละนะครับ ในวันนี้เนี่ยตัวเขาเองก็ทำไปทั้งหมด 22 แต้ม จากการยิง 8 ลูก เอตันนะครับ นอกจากจะมีดีเรื่องจมูกในการยืนตำแหน่งที่ดีแล้วเนี่ย การเป็นตัวสกรีนของเขาเนี่ยมันก็สุดยอดเอามากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการสกรีนเพื่อให้เกิดการ mismatch ก่อนที่จะขึ้นทำแต้มใส่ผู้เล่นที่ตัวเล็กกว่า หรือว่าจะเป็นการสกรีนเพื่อสร้างจังหวะให้เพื่อนๆของเขาเนี่ยได้ทำแต้มแบบง่ายๆ ก็อย่างที่ผมได้ยกตัวอย่างให้ทุกท่านขึ้นมาดูเนี่ยแหละนะครับ คนต่อมาที่ไม่พูดถึงเลยก็คงไม่ได้ และมีอิทธิพลของเกมบุกของเจ้าบ้านอย่างซันเนี่ยเป็นอย่างมากเลยนะครับ นั่นก็คือเดวินบุ๊กเกอร์ ที่ในช่วงแรกของเกมเนี่ยนะครับเขาช่วยแบ่งเบาภาระจากคริสพอลได้มากๆ และใช้ความสามารถส่วนตัวในการเล่น isolation และเกมสวนกลับเพื่อทำคะแนน จนสุดท้ายเนี่ยนะครับตัวเขากลายเป็นจุดสนใจของศัตรูอย่าง Bucks และทำให้เขาเนี่ยได้โอกาสในการสร้าง play ให้กับเพื่อนๆ ใน quarter แรกเองเนี่ยเขาก็ทำไปถึง 12 แต้มกับอีก 3 แอสซิสต์นะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ พอหมดจากบุ๊กเกอร์เนี่ยอาวุธของซันก็ยังไม่หมด ต่อช่วงให้กับคริสพอลอีก ในช่วงท้ายของครึ่งแรก หลังจากที่บุ๊กเกอร์เนี่ยพยายามตั้งเกมมานานนะครับ ก็ถึงเวลาสตาร์ทเครื่องของ CP3 ใน quarter ที่ 3 นะครับคริสพอลเนี่ยทำคะแนนไปถึง 16 แต้ม มาจากการเล่น isolation ซะส่วนใหญ่ แล้วก็เป็นการเล่น pick and roll อีกนิดๆหน่อยๆ ในตรงนี้เนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าเป็นความสามารถส่วนตัวของแกจริงๆ เห็นแบบนี้เนี่ย Bucks ก็รอช้าไม่ได้แล้วครับ ต้องโฟกัสที่เขาเป็นพิเศษทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนมากลายเป็นคนสร้าง play ให้กับเพื่อนๆได้มากขึ้น ในครึ่งหลังเองเนี่ยเขาก็ทำแอสซิสต์ไปอย่างมากเลยนะครับ แถมเขายังเป็นตัวที่ทำแอสซิสต์คืนให้กับเดวินบุ๊กเกอร์ด้วยซ้ำ จากที่ในช่วงท้ายของครึ่งแรกเนี่ยเดวินบุ๊กเกอร์เป็นคนสร้างแอสซิสต์ให้กับเขา พอมาในช่วงของครึ่งหลังเนี่ยเขากลายเป็นคนสร้างพื้นที่ให้กับเพื่อนแล้วก็เดวินบุ๊กเกอร์ อีกคนนะครับที่เกมในวันนี้เองจะลืมไปไม่ได้ นั่นก็คือคาเมรอนจอห์นสันที่วันนี้เนี่ยทำได้ 10 แต้ม จากการยิงที่มีเปอร์เซ็นต์ยิงอยู่ที่ 50% และยิง 3 คะแนนลงเนี่ย 2 จาก 4 ลูก ซึ่งเขาก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นคนดึงความสนใจให้กับแนวรับของทีม Milwaukee Bucks กระจายออกทางด้านข้าง เพราะเวลาอย่างบุ๊กเกอร์ drive เข้ามาแล้วส่งบอล kick ไปให้เขาเนี่ยเขาก็สามารถที่จะยิงได้ ซึ่งมีความแม่นถึง 50% แบบนี้เนี่ยทำให้ Bucks เนี่ยไม่สามารถที่จะปล่อยเขาไปได้ และไม่สามารถที่จะหุบพื้นที่เข้ามาเล่นแพ็คในวงในได้ ก็ทำให้ทีมเนี่ยต้องกระจายโซนออกให้กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ จะพูดถึงแต่เกมบุกของซันก็คงไม่ใช่เรื่องเด่นเพียงอย่างเดียวในเกมวันนี้ พวกเขาทำการบ้านมาดีในเรื่องของเกมรับด้วยนะครับ การที่ไม่ปล่อยให้ทีมของ Bucks เนี่ยได้เข้าไปในเขตใต้แป้นได้ง่ายๆ เจคาวเดอร์และคาเมรอนจอห์นสันก็คือกุญแจสำคัญในแนวป้องกันของทีมซันอีกนั่นแหละครับ อย่างตัวอย่างที่ผมได้ยกขึ้นมาให้เนี่ยหลายๆท่านก็คงเห็นแล้วนะครับ ว่าไม่ว่าจะเป็นยานิสหรือไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ย จะเล่นได้ยากมากๆครับในการ dive เข้าไปใต้ห่วง เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมของ Bucks ก็เลยเหลือตัวเลือกเดียวที่ต้อง kick out ออกมาเล่นในเขต 3 แต้ม และนั่นแหละครับ มันก็ยังเป็นช่องโหว่ และมันก็ไม่ใช่ชัยชนะที่สดใสสำหรับซันในเกมนี้เลยนะครับ สิ่งที่น่ากลัวในเรื่องของเกมการป้องกันเนี่ยก็คือเขต 3 คะแนนที่ดูแล้วยังมีพื้นที่โล่งมากๆให้กับ Bucks รวมถึงปัจจัยเรื่องอาการบาดเจ็บของยานิสเนี่ยที่ถ้าเขาเกิดหายจากอาการบาดเจ็บขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาใหญ่เลยก็ได้นะครับ อีกทั้งเกมบุกของซันเนี่ยครับก็ยังมีช่วงตันที่ทำอะไรไม่ได้นอกจากเล่น isolation ซึ่งในวันนี้ทั้งคริสพอลและเดวินบุ๊กเกอร์เนี่ยมือขึ้นมันก็ดีไป แต่ถ้าในวันที่พวกเขาพลาดล่ะ นี่คือสิ่งที่ทีมซันต้องตั้งคำถามและก็ระวังให้มากขึ้นนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ชัยชนะในเกมแรกก็ขอยินดีให้กับเจ้าบ้านอย่างฟีนิกซ์ซันด้วย ส่วนทีม Bucks แล้วก็แฟนๆเองเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะว่าการแพ้ในครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่การแพ้ที่หมดเปลือกแบบ 100% มันยังมีช่องโหว่อีกมากมายที่สามารถอุดได้ และทำให้ทีมของ Bucks เนี่ยดีขึ้นมาได้ ก็ถือว่าเป็นซีรีส์หนึ่งที่น่าลุ้นเอามากๆนะครับสำหรับคู่นี้ คลิปในวันนี้เนี่ยผมก็ขอมาสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะทำให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นภาพในการเล่นมากยิ่งขึ้น และถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องของ SeriousBasket ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ